ว่าเราจะเที่ยว
อันนี้อะไร
ตั้มผาแดนก่อน
ค่ะ
จะเอารูปคนสวยไม่ทันค่ะ
แต่ไม่ทันใช่ไหมคะวันนี้ โอ
เพราะว่า
คงจะไม่
้
จากนี้ไปสกลนี้ก็จะมืดแล้ว
ทันเนาะ ไปแล้วก็มีจุดธูปแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีพระคาถาอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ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 
ท่องดังๆนะคะท่านจะได้ยิน
<chuckles>
ค่ะค่ะ
แล้วก็ความลับก็อยู่ในใจก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ความลับอยู่ในใจก็
<laughs> ได้ อยู่ในใจ
ธุรกิจกิจการเจริญก้าวหน้า
เราระลึกเอา
ค่ะ
มีแมวอยู่ที่บ้านไหมเนี่ยตอนนี้
มีครับ
มี
ยังอยู่เหมือนเดิมใครเลี้ยงอะแฟนเหรอ
ทำไมมันหมุน
เน็ตมันไม่ดีหรือเปล่า
ครับของอะไร
ไอ้น้องสวยน้องสวยเหรอ
ของไอ้ดีแท็
น้องสวยอยู่บ้าน
อ๋อที่นี่ดีแท็มันจะช้า
ชมตัวเองนะ เป็นผู้หญิงที่ว่าโอ้สุดยอด
นี่ไงเห็นไหม
สวยต
<laughs>
ยัง
ลอดการรักษาหุ่นคนนี้ไป
ค่ะ
ออกทางไหน
เดี๋ยวมันเนี่ยทำไมเมื่อกี้ยังชัด
ค่ะ
มันจะหมุนได้ดีแท็มันไม่หมุนไอ้
เนอะ
ตรงนี้อะไรนี่
พ่อฟื้นส่งให้ใหญ่ก็ใส่ <laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยพ่อฟื้นจะเป็นคนรับโทรศัพท์
ป้าจะมาเอาเองที่นี่ให้หนูโทรไปหาป้า
เสือพาไป
เน็ตเมื่อกี้ยังชัดอยู่เลยยังเปิดอยู่
นี่ไม่ได้เขียนป้ายไว้เหรอคะว่าคือ
ไม่ได้เขียนค่ะเพราะว่าแล้วแต่นะคะ
ไม่ใช่นี่หมายถึงว่า
ตู้บริจาค
กลายเป็นนักร้องแล้วนะขึ้น
เป้าหมายคือ
เรือ
บูรณะหลวงปู่เอ๊ะ
ดูอยู่เรื่อย
พ่อ
เน้นให้
องค์พ่อปู่ปา
อะไร
องค์พ่อปู่ใช่ไหม
ริจิต ค่ะค่ะ
จ้า
เป้าหมายเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้า
แล้วก็รอบค่าน้ำค่าไฟอะไรด้วยไหม
ถูก
ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องค่ะ <laughs>
บังแล้วมีเทียนแม่บัง
มีแต่ธูปค่ะจุดแต่ธูป
มีธูปค่ะ มีธูปจุดแต่ธูปค่ะ
กี่ดอกคะมัด
โอ้มัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเป็นมัดแล้วก็ปัก
ปักจ้ะ
จุดเดียว
จ้า
แล้วตามนี้นะ
จะปักกระถางไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะไฟ ปิดอันนี้ไว้ก่อนกลัว ลมพัดเดี๋ยวมันดับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คือ FC สูงวัยแต่น่ารักนะคะ
อย่าลืมนะจะเล่าต่อ
<laughs>
ก่อนมาถึงนี้นะ เลยพิษณุโลกหนองคาย ที่ไหนอีกบัง
คำชะโนดบ่ ปู่
คำชะโนดไปมาแล้วค่ะ แล้วก็
ปู่เอเล
ตอนที่อยู่พิษณุโลกอ่ะ ทายซิว่าเจอใคร
โอ้ยถ่ายไม่ถูก
เจ้าปูกับเชฟยันเขาเที่ยวคู่กัน
อ๋อ
เพราะนั้นคลิปนี้เจ้าปู่เชฟยันติดตามป้าคำใสด้วยนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนณตอนนี้ฉันมาถึงแล้ว
<laughs> <laughs> ฝากถึงเจ้าปู่ด้วยนะคะ
ไปเจอระหว่างทาง อุ้ยตาย นี่มันกลายเป็นสองมัดแล้วนะคะ
เออ 2 มัดก็ได้ค่ะ
โอ้หยิบยังไงได้สองมัดเนี่ย
<chuckles> จะได้ 3 ตัวตรงๆแล้วมั้ง <laughs>
ตายแล้ว เมื่อวานอ่ะ
ตอง 9 ดอก
เขาให้หนังสือเราพอมาถึงบ้านเนี่ยเราจะถึงรู้ว่าเป็นสองเล่ม
โอ้
วัดอะไรหนองล่าอะไรแล้วป่ะ
น้องคายหรือ
ที่ที่
พระธาตุหนองล่า
ที่หนองคายนะคะ
โอ้ วัดธาตุหนองล่า
ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งให้เราไม่รู้หรอกนะ เรานึกว่าเล่มเดียวพอมาดูที่บ้านตายกลายเป็นสองเล่ม
2 เล่ม ได้เยอะ
และนี่ก็เช่นกันอีกแล้ว
<chuckles> จะได้2เท่า
ค่ะ โอ้ย
คู ณนะคะ
แต่ได้ตัวดี
นั่นเลยเพชรเนี่ย
ได้ตัวดีมาตั้งแต่ขา
คุณแม่คะลุงให้เอาน้ำมาให้ค่ะ
พอเปล่าเขาเรียกกล้วยอะไร
เย็นๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขออนุญาตวางก่อนนะ
เออ จ้า
คล้ายๆกล้วยตานีกล้วยถามยายสาย
เอ๊ะทำไมสี่อ่ะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าธรรมดา
นี่เก้านะสี่
9จ้ะ 9กับ4ก็เป็น โอ้ เพิ่นให้แล้ว2ละมั้ง13
เอ๊ะ นี่ต้องทั้งสองใช่ไหมคะ
ปู่ปาริจิตแล้วก็เรียก
แต่ว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจะตรงกลางค่ะ
แล้วก็เจ้าปู่ยศสุวรรณ เจ้าแม่สุรพีสุรดา
คนจะหอบแทน
หมวกนั่นไงอยู่กับเสื้อใครมาอยู่ด้วยกัน
ใช่เสื้อหนู
นั่นแหละอยู่ด้วยกัน
มีเสื้อด้วยเหรอเสื้อหนู
ตอนแรกมันห้อยอยู่ตรงไหน
ใช่หนูทำงานอยู่แถวนั้นแหละแล้วหนูร้อนหนูก็เลยถอด
มันห้อยอยู่บนเนี่ยตรงตีกองเนี่ยแล้วใครเอาไปมาไว้ตรงนี้เพราะว่าฝนตกใส่
หนูร้อนหนูก็เลยถอด
ตีฆ้องนะคะ ตีฆ้องรับโชค เงิน ทอง ทรัพย์สิน
แม่
<laughs>
นี่จะกล้วยไปป้าไทยบ้านทอด ตาจะไปซื้อ
ก็ครบแล้วนะคะ FC ตี3ครั้งนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เงินทอง ทรัพย์สินนะคะ ครบบริบูรณ์นะคะ
ก็ขายเลย
เอาให้กินอยู่นั่นก่อน ที่เอาแป้ง
มันจะเคยซื้อสัก10
เรายังไม่ขายเดี๋ยวเราทำให้กิน
ฟังมาตรงนี้จ้ะ
ค่ะค่ะได้ได้
ทำให้กินก่อน
โอ้คุณพี่กำไรสวยจัง
อะไร
กำไร
โอ
ทองสว้ยไหม
<laughs>
สมอนช่วยขายหน่อย
ใช่แล้วก็ยังไม่สุกมีเขียวปน
ถ่ายรูปนะคะกับองค์ปู่นะ วิวตรงนี้ก็สวยอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ
ไม่เก็บมาเสือ
FC
เป็นสภาพของเขา
สะดวกไหมคะ เอาวางกล้องก่อนใช่ไหม
เจ้ยทำไมของค่อยไม่เห็นหรือเจ้าเห็นอยู่บ่
ทำไมแตงกวามาขาย
เห็นอยู่
บ่
แถวนี้
ดูติดตามแม่ด้วยนะแม่ทำ TikTok ด้วยนะคะ
เห็นอยู่ได้จักนาทีแล้ว
ชื่อแม่เลย
อ่ะดูให้หน่อยไม่เห็นเลย
นาทีมันก็หาไม่เจอแล้วเนาะ
อยู่ตรงนี้
โอ้7แล้ว
ฝีมือว่า
เออ
7:42 แล้ว
ออกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
background สวย คนไม่เอาอ่ะ คนสวยอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> สวยจริงๆ
คนสวยอยู่แล้ว สวยจริงๆ อุดมสมบูรณ์นะคะ
ถ่ายรูปกับองค์ปู่นะคะตอนนี้
ตุ้ยนุ้ยน่ารักนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
น่ารักแท้เนาะปู่ก็หวานหวาน
มัน พอดีตอนนี้นี่มันก็เลยฝั
แกเคยสั่งของ
งตะวันฝังวันนั้น
กับค่อย แต่ว่า <laughs> ค่อยเขียนหนังสือไม่เป็นแล้วพวกพื้นรับ
<laughs> ก็ได้ตามมาถึงที่นี่เนาะ
เอาใหญ่กว่าเขา
<laughs>
<laughs>
แต่ภูมิใจเนาะที่เขาก็ใส่
จ้ะ
หน้าก้มอย่างอ๋อ
ที่เขาจำได้ก็ภูมิใจ
โอเคได้ หลายช็อตแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
สงสัยได้8แล้วละมั้ง
ก็แหละก็ยังไม่ได้นะ
อ๋อจริงเหรอคะโอ้เยี่ยมมาก แล้วฟังไม่เอาพี่คนเดียวเหรอ
ไม่ใช่นั้นบอ
แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ